อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เห็นครูอยู่เนาะ อ่ะวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของพระบรมราโชวาทนะคะ ขั้นแรกค่ะ เราต้องอ่านกันก่อนเนาะ แล้วจะมีคำไหนน่าสนใจเดี๋ยวครูจะแทรกให้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ มาเริ่มเลย ขอจดหมายคำสั่งตามความประสงค์ให้แก่ลูก บรรดาซึ่งจะออกไปเรียนหนังสือในประเทศยุโรป จงประพฤติตามโอวาทที่จะกล่าวต่อไปนี้ อ่ะ อันนี้คือการเกริ่นนำในจดหมายของรัชกาลที่ห้านะคะ ครูขออนุญาตนะลูก ปากกา คำว่าประเทศยุโรปในที่นี้หมายถึง ประเทศ ที่อยู่ในทวีปยุโรปทั้งหมดเลยนะลูก ก็คือแล้วแต่ว่าลูกจะไปเรียนที่ไหนนะคะ ข้อหนึ่ง ซึ่งจะออกไปเรียนครั้งนี้ มีความประสงค์มุ่งหมาย แต่จะให้ได้ความรู้อย่างวิชาความรู้อย่างเดียว ไม่มั่นหมายจะให้เป็นเกียรติยศชื่อเสียงอย่างใด อย่างหนึ่งอย่างใด ในชั้น ซึ่งยังเป็นผู้เรียนวิชาอยู่เลย เพราะฉะนั้นที่จะไปครั้งนี้ อย่าให้ไว้ยศว่าเป็นเจ้า ให้ถือเอาบรรดาศักดิ์เสมอลูกผู้มีตระกูลในกรุงสยาม คืออย่าให้ใช้ His Royal Highness Prince นำหน้าชื่อ ให้ใช้แต่ชื่อเดิมของตัวเฉยๆ เมื่อผู้อื่นเขาจะเติมหน้าชื่อ หรือจะเติมท้ายชื่อตามธรรมเนียมอังกฤษเป็นมิสเตอร์หรือ Esquire ก็ตามทีเถิด อย่าคัดค้านเขาเลย แต่ไม่ต้องใช้คำนำหน้านายตามอย่างไทย ซึ่งเป็นคำนำหน้าของชื่อลูกขุนนางที่เคยใช้แทนมิสเตอร์ เมื่อเรียกชื่อไทยในภาษาอังกฤษบ่อยๆ เพราะว่าเป็นภาษาไทย ซึ่งจะทำให้เป็นที่ฟังขัดขัดหูไป อ่ะ ข้อที่หนึ่งที่รัชกาลที่ห้าสอนลูกนะคะ ก็คือเมื่อลูกเนี่ยไปเรียนภาษาต่างประเทศ ไปเรียนยังต่างประเทศเนี่ย ลูกเนี่ยต้อง ศึกษาหาความรู้ ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะให้ลูกเนี่ย สร้างเกียรติยศชื่อเสียง อันใดอันหนึ่ง ก็คือเหมือนกับว่าไม่จำเป็นว่าลูกต้องเรียนเก่งที่สุด ไม่จำเป็นที่ลูกเนี่ยจะต้อง มีความโดดเด่นทางด้านวิชาการกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้การไปในครั้งนี้เนี่ย ไม่ให้ลูกเนี่ยถือตัวว่าเป็นเจ้า ก็คือไม่ให้ไว้ยศ ว่าตัวเองเนี่ย เป็นพระเจ้าลูกยาเธอ คำว่า His Royal Highness Prince ตัวนี้ลูก แทนคำว่า พระเจ้า ลูก ยา เธอ นะคะ แต่ก็ให้ ใช้ชื่อเดิมของตัวเองเนี่ยในการที่ จะไปเรียนอยู่ที่นู่น ก็คือถ้าสมมุติว่า เขา จะเรียกชื่อไทยอย่างเราเนี่ยด้วยความที่ว่าชื่อไทย แล้วในสมัยก่อนเนี่ย ในสมัยรัชกาลที่ห้าครูพูดเลยว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ชื่อพระบรมวงศานุวงศ์รวมไปถึงชื่อเจ้านายหลายๆคนเนี่ยชื่อจะยาวนะคะ ดังนั้นการเรียกชื่อไทยเนี่ยมันก็จะดูแปลงๆมันดูขัดขัดหู เพราะว่า มันไม่ใช่ชื่อตามอย่างภาษาอังกฤษเขา ไม่ว่า ดังนั้นรัชกาลที่ห้าก็เลยบอกว่า ก็ใช้ชื่อเดิมของตัวนั่นแหละ แต่ว่าถ้าทางนู้นเนี่ยทาง ประเทศที่ ลูกๆได้ไปอยู่เนี่ย เขาจะเติมคำนำหน้าหรือคำลงท้ายตามธรรมเนียมของเขาอะว่าเป็นมิสเตอร์หรือ Esquire Mister ก็คือนายเนาะมิสเตอร์คือนายใช่ไหมคะ นายหรือคุณผู้ชายนะคะ ส่วน Esquire Esquire ก็เป็นตำแหน่งหนึ่ง เนาะคล้ายๆกับ พระบรมวงศานุวงศ์ทั่วไปที่จะได้รับตำแหน่งพวกหม่อมราชวงศ์หม่อมเจ้าพวกอะไรพวกนี้นะคะ ครูยังไม่ชินกับการเขียนหน้าจอนะคะ ขออภัยในลายมือของคุณครูนิดนึงนะคะลูก อ่ะ ไปต่อเลยนะคะ ขออธิบายความประสงค์ข้อนี้ให้ชัดว่า อันนี้ก็คือ รัชกาลที่ห้าเนี่ย เมื่อเขียนคำสั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการยกตัวอย่างหรืออธิบายให้พระเจ้าลูกยาเธอทั้งสี่พระองค์เนี่ยเข้าใจตรงกันนะคะ เหตุใดจึงไม่ให้ ไปเป็นยศเจ้า เหมือนอาของตัวที่เคยไปแต่ สักครู่นะคะลูก ไปแต่ก่อน ความประสงค์ข้อนี้ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะไม่มีความเมตตากรุณา หรือปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้รู้ว่าเป็นลูกอย่างนั้นเลย พ่อคงรับว่าเป็นลูก และมีความเมตตากรุณาตามธรรมดาที่บิดาจะกรุณาต่อบุตร แต่เห็นว่าซึ่งจะไปเป็นยศเจ้าไปนั้น ไม่เป็นประโยชน์อันใดแก่ตัวนัก ด้วยธรรมดาเจ้านายฝ่ายเขามีน้อย เจ้านายฝ่ายเรามีมาก ข้างฝ่ายเขามีน้อยตัวก็ยกย่องทำนุบำรุงกันใหญ่โตมากกว่าเรา ฝ่ายเราจะไปมียศเสมออยู่กับเขา แต่ความบริบูรณ์และยศศักดิ์ไม่เต็มที่เหมือนอย่างเขา ก็จะเป็นที่น้อยหน้าและเห็นเป็นเจ้านายเมืองไทยเลวไป และถ้าเป็นเจ้านายแล้วต้องรักษายศศักดิ์ในกิจการทั้งปวง ที่จะทำทุกอย่าง เป็นเครื่องล่อตาล่อหูคนทั้งปวงที่จะให้พอใจดูพอใจฟัง จะทำอันใดก็ต้องระวังตัวไปทุกอย่าง ที่สุดจะซื้อจ่ายอันใดก็แพงกว่าคนสามัญ เพราะเขาถือว่ามั่งมี เป็นการเปลืองทรัพย์ในที่ไม่ควรจะเปลือง เพราะเหตุว่าถ้าเป็นเจ้านายก็ดี เป็นไพร่ก็ดี เมื่ออยู่ในประเทศไม่ใช่บ้านเมืองของตัว ก็ไม่มีอำนาจที่จะทำฤทธิเดชอันใดไปผิดกับสามคนสามัญได้ จะมีประโยชน์อยู่นิดนึง แต่เพียงเข้าที่ประชุมสูงๆได้ แต่ถ้าเป็นลูกผู้ดีมีตระกูล ก็จะเข้าในที่ประชุมสูงๆได้เท่ากันกับเป็นเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงขอห้ามเสียว่าอย่าให้ไปอวดอ้างเอง หรืออย่าให้คนอื่นใช้สอยอวดอ้างว่าเป็นเจ้านายอันใด จงประพฤติให้ถูกตามคำสั่งนี้ อ่ะ รัชกาลที่ห้าลูกก็อธิบายว่าทำไมไม่ให้ลูกลูกชายทั้งสี่หรือพระเจ้าลูกยาเธอทั้งสี่เนี่ยไปแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น His Royal Highness Prince หรือว่าเป็นเอ่อพระเจ้าลูกยาเธอเป็นเจ้าชาย เหมือนกับครั้งก่อนที่พระองค์เนี่ยได้ส่งเอ่อน้องชายหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ประชาชนที่สามารถสอบข้าราชการที่สามารถสอบเพื่อชิงทุนไปเรียนต่อยังต่างประเทศเนี่ยที่เขาไปก่อนหน้านั้น เพราะว่าข้อนี้เนี่ยพ่อเนี่ยไม่ใช่ว่าพ่อไม่รักไม่เมตตากรุณาลูก หรือว่าจะปิดบังไม่ให้คนอื่นรู้ว่าลูกเนี่ยเป็นลูกของพ่อ พ่อก็บอกเลยว่าลูกก็ยังเป็นพ่อของลูกก็ยังเป็นลูกของพ่ออยู่ไม่ใช่พ่อของลูกอะลูกก็ยังเป็นลูกของพ่ออยู่ และพ่อก็มีความรักความเมตตา ที่พ่อมีให้กับลูกเหมือนกับคนทั่วไป ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย แต่พ่อเห็นว่าการที่เราไปในยศเจ้าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อันใดมากเลย มันไม่มีประโยชน์อะไรแก่ตัวลูกเลย มันอาจจะมีผลเสียมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าเจ้านายฝั่งเขาก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ของต่างประเทศเนี่ยมีจำนวนประชากรค่อนข้างน้อย ไม่เหมือนกับเจ้านายฝั่งของไทยที่มีประชากรที่มาก ดังนั้นเมื่อไปไปอยู่ประเทศของเขาแล้วเนี่ยถึงยศเท่ากัน แต่ความบริบูรณ์ ความสะดวกสบาย และก็ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ได้รับมาเนี่ยมันก็ใช้ได้ไม่เต็มที่ อำนาจเราก็ใช้ไม่ได้เต็มที่เหมือนกับเจ้านายฝั่งเขา ดังนั้นก็กลายเป็นว่าเหมือนกับคำว่าเจ้านายเลวไป คำว่าเลวไปตัวนี้ลูก ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ แต่ก็คือแบบแย่ คำว่าแย่ในที่นี้ไม่ใช่แบบไอ้นี่นะ ก็คือเหมือนกับว่าความบริบูรณ์ในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะน้อยลงไปนะคะ ไม่เหมือนกับเจ้านายฝั่งเขานะ น้อยไปนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อเราเป็นไวยศเป็นเจ้าไปเนี่ยทำอะไรเราก็ต้องรู้จักแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ระวังทุกฝีก้าว เพราะว่าจะเป็นที่จับตาดูของคนทั้งหลาย และที่สำคัญที่สุดการไปเป็นยศเจ้าเนี่ย ก็ซื้อของได้แพงกว่าคนอื่นเขา เนื่องจากว่าเขาคิดว่าเป็นเจ้ามีเงิน มีสมบัติมากมาย ดังนั้นจะขูดรีดเท่าไหร่ก็ได้ มันเป็นการที่จะใช้ทรัพย์สินในทางที่มันเปลืองมากกว่าปกติ ไม่เหมือนกับคนทั่วไป ดังนั้นการที่จะเป็นผู้ดีไปหรือว่าการที่จะเป็นคนธรรมดาสามัญชนทั่วไปไปอยู่ต่างประเทศที่ไม่ใช่บ้านเมืองของตัวเราเองแล้วเนี่ย เราทำอะไรไปมันก็ไม่ไม่ต่างกันหรอก ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าคนสามัญชนทั่วไป เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในที่ที่ตัวควรอยู่ใช้คำนี้นะคะ จะมีประโยชน์อยู่อย่างเดียวก็คือการเข้าที่ประชุมในที่สูงๆ ก็คือการประชุมในเอ่อรัฐสภาหรืออะไรของทางนู้นเนี่ยเราสามารถเข้าได้ แต่อย่าอย่าคิดนะว่าเป็นเจ้าเข้าได้อย่างเดียว แม้แต่พวกผู้ดีมีตระกูลทั่วไปก็สามารถเข้าได้ปกติ ดังนั้นลูกไปเนี่ยลูกก็ทำตัวให้ เป็นคนที่แบบ กลางๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบสามัญชนจ๋าๆ หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้านายที่สูงส่งก็ได้ นะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าไปอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีพ่อเป็นพระมหากษัตริย์ แล้วก็ อย่าให้คนอื่นเนี่ย ไปอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ย รู้จักกับ เจ้าชายนะ รู้จักกับคนมีตระกูลนะ มันจะเป็นผลเสียต่อตัวเองซะมากกว่าที่จะเป็นผลดี นี่คือตัวอย่างที่ รัชกาลที่ห้าเนี่ยยกมาเพื่ออธิบายขยายความให้กับคำสั่งนี้แล้วก็ถือว่าให้ลูกเนี่ยปฏิบัติตามนะคะ ต่อมาค่ะข้อสอง เงินค่าที่จะใช้สอย ให้การเล่าเรียนกินอยู่นุ่งห่มทั้งปวงนั้น จะใช้เงินพระคลังข้างที่ ที่คือเงิน ที่เป็นส่วนสิทธิ์ขาดแก่ตัวพ่อเอง ไม่ใช่เงินสำหรับจ่ายราชการแผ่นดิน เงินรายนี้ฝากไว้ที่แบงก์ซึ่งจะได้ มีคำสั่งให้ราชทูตจ่ายเป็นเงินสำหรับเรียนวิชาชั้นต้นห้าปีปีละสามร้อยยี่สิบปอนด์ เงิน หนึ่งพันหกร้อย ปอนด์สำหรับเรียนวิชาชั้นหลังอีกห้าปีปีละ สี่ร้อยปอนด์เงิน สองพัน ปอนด์รวมคนละ สามพันหกร้อย ปอนด์ จะได้รู้วิชาเสร็จสิ้นอย่างช้าในสิบปี แต่เงินนี้ฝากไว้ในแบงก์คงจะมีดอกเบี้ยมากขึ้น เหลือการ เล่าเรียนแล้วจะได้ใช้ประโยชน์ของตัวเองตามใจชอบใจ ส่วนเป็นส่วนที่ยกให้ ส่วนเงินส่วนของใครจะลงชื่อเป็นของผู้นั้นฝากเอง แต่ในกำหนดยังไม่ถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็ม จะเรียกเอาเงินใช้สอยเองมิได้ จะตั้งผู้จัดการแทนไว้ที่นอก เป็นผู้ช่วย จัดการไป เงินฝากไว้แห่งใดที่ใด และผู้ใดเป็นผู้จัดการ จะได้ทำหนังสือมอบให้อีกฉบับหนึ่ง สำหรับที่จะได้ไปทวงเอาเวลาที่ต้องการได้ อ่ะ เรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ รัชกาลที่ห้าก็บอกลูกว่า เรื่องเงินค่าใช้สอยต่างๆเนี่ย เป็นเงินพระคลังข้างที่ คำว่าเงินพระคลังข้างที่ในที่นี้คือเงินส่วนตัวของ พระมหากษัตริย์นะคะ ที่อยู่ เหมือนไว้จ่ายแบบ เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ เป็นสิทธิ์ขาดของพระมหากษัตริย์เอง คือท่านจะใช้อะไรก็ได้นะคะ ซึ่งไม่ใช่เงินสำหรับจ่ายในราชการแผ่นดิน เงินรายนี้ฝากไว้ที่แบงก์ หนูรู้จักคำว่าแบงก์ไหมลูก แบงก์ในที่นี้ลูกเป็นคำทับศัพท์นะคะ ก็คือคำว่า เดี๋ยวครูครูลบก่อนได้ไหม อ่ะ แบงก์ในที่นี้คือคำว่า แบงก์ หรือธนาคารในปัจจุบันนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าในสมัยรัชกาลที่ห้ายังไม่มีการสร้างศัพท์บัญญัติขึ้นมา หรือสร้างคำที่เรียกว่า เอ่อ บัญญัติศัพท์ ยังไม่มีการบัญญัติศัพท์ขึ้นมา ดังนั้นก็เลยจะใช้คำ ที่เป็นคำทับศัพท์ไปก่อนเนาะ ก็คือเงินเหล่านี้เนี่ยพ่อเนี่ยได้ให้ราชทูตที่ประจำอยู่ตามจุดต่างๆของต่างประเทศเนี่ย ฝากแล้วก็จ่าย นำจ่ายให้กับลูกๆที่ไปเรียน โดยเงินที่ไว้เรียน ในชั้นวิชาชั้นต้นเนี่ย พ่อก็ให้ไปทั้งหมด ปีละ สามร้อยยี่สิบ ปอนด์นะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นเงินไทยก็ตกกี่บาทเอ่ย เงินปอนด์ กี่บาทเอ่ย กี่บาทนะ อ่ะ ติดไว้ก่อนนะลูก เงินไทย ว่าเท่าไหร่เนาะ เป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปอนด์นะคะ แล้วก็เรียนวิชาชั้นหลังอีกปีละ สี่ร้อย ปอนด์ ก็รวมเป็น สองพัน ปอนด์ แต่รวมทั้งสิ้นคนละแต่ละคนเนี่ยที่ไปเนี่ย พ่อก็จะมอบเงินให้คนละ สามพันหกร้อย ปอนด์นะคะ แล้วก็จะให้ลูกเนี่ยเรียนรู้ ในวิชาต่างๆเนี่ยภายใน สิบ ปี นะ อย่างช้าสุดใน สิบ ปี ก็คือลูกจะเรียนอะไรก็ได้ พ่อไม่ว่า แต่ขอให้นำวิชาเหล่านั้นเนี่ยกลับมาพัฒนาประเทศได้นะคะ เงินที่ฝากอยู่ในแบงก์เนี่ยอาจจะมีดอกเบี้ยมากขึ้น เมื่อใช้จ่ายเหลือจากการเล่าเรียนแล้วเนี่ย เงินพวกนี้เนี่ยลูกจะใช้ทำอะไรก็ได้แล้วแต่ลูก พ่อเนี่ยยกให้ จำนวนเงินเนี้ยเป็นของใคร พ่อก็จะลงชื่อว่าเป็นของลูกคนนั้นคนนี้ เป็นผู้ฝากเอง แต่ถ้าลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะ คือยังไม่อายุไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด พ่อก็ไม่อนุญาตให้เบิกจ่ายเองได้ พ่อจะตั้ง ผู้จัดการแทนในการเบิกจ่ายให้ โดยเงินฝากอยู่ที่ไหน ผู้จัดการเป็นใคร พ่อก็จะทำหนังสือ สองฉบับ มอบให้ทางนู้นหนึ่งฉบับ แล้วก็มอบให้ลูกอีกหนึ่งฉบับ เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ย ไปทวง คือไป รับเงินนั้นอะในเวลาที่ต้องการใช้นะคะ การที่ใช้เงินพระคลังข้างที่ที่ไม่ใช่เงินแผ่นดินอย่างที่เคยใช้จ่าย ให้เจ้านายและบุตรข้าราชการไปเล่าเรียนแต่ก่อนนั้น เพราะพ่อเห็นว่าพ่อมีลูกมากด้วยกัน การซึ่งให้มีโอกาสและให้ทุนทรัพย์ ซึ่งจะได้เล่าเรียนวิชานี้เป็นทรัพย์มรดกอันประเสริฐดีกว่าทรัพย์สินเงินทองอื่นๆ ด้วยเป็นของติดตัวอยู่ได้ไม่มีอันตรายที่จะเสื่อมสูญ ลูกคนใดมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดก็ดี ไม่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดก็ดี ก็จะต้องส่งออกไปเรียนวิชาทุกคนตลอดโอกาสที่จะเป็นไปได้ เหมือนหนึ่งได้แบ่งทรัพย์มรดกให้แก่ลูกๆเสมอกันทุกคน ก็ถ้าจะใช้เงินแผ่นดินสำหรับให้ไปเล่าเรียน แก่ผู้ซึ่งไม่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด กลับมาไม่ทำราชการคุ้มกับเงินแผ่นดินที่ลงไป ก็จะเป็นที่ติเตียนของคนบางจำพวกว่ามีลูกมากเกินไป จนต้องใช้เงินแผ่นดินเป็นค่าเล่าเรียนมากมายเหลือเกิน แล้วซ้ำไม่เลือกฟั่น เอาแต่ที่เฉลียวฉลาด จะได้ราชการ คนโง่คนเง่า ก็เอาไป เล่าเรียนให้เปลืองเงิน เป็นค่าที่จะเป็นลูกของพ่อ ไม่อยากจะให้มีมลทินที่ผู้ติเตียนเกี่ยวข้องกับความปรารถนา ซึ่งจะส่งเคราะห์ให้แก่ลูก ให้ทั่วถึงโดยเที่ยงธรรมนี้จึงไม่ใช้เงินแผ่นดิน อันนี้เป็นการอธิบายนะคะ รัชกาลที่ห้าก็อธิบายว่าที่พ่อใช้เงินส่วนตัวของพ่อเนี่ยในการ ออกค่าเล่าเรียนให้ลูกไม่ใช่เงินแผ่นดินที่เคยจ่ายให้กับ เจ้านายหรือบุตรข้าราชการคนอื่นๆที่มาเล่าเรียนก่อนหน้านี้ เพราะว่า พ่อกลัวว่า จะมีคนมาติตีเตียเตียนว่าลูกก็คือจะมานินทาลับหลังว่าเป็นพวก พ่อเนี่ยเป็นคนมีลูกมาก เพราะว่ารัชกาลที่ห้ามี พระราชโอรสและพระราชธิดาเนี่ยหลายพระองค์มากๆ ดังนั้นพอพ่อมีลูกมากปุ๊บ ถ้าพ่อเอาเงิน ส่วนที่เป็นเงินแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยมาออกเป็นค่าเล่าเรียนให้แก่ลูกเนี่ย ก็จะมีคนว่าว่าลูก ไม่ฉลาดก็ส่งไปเรียนแล้วไม่ไม่ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทำไมส่งไปให้เปลืองเงิน ทำไมไม่เลือกให้ดี ไม่เลือกคนเฉลียวฉลาดไปเรียน ดังนั้นพ่อจึงตัด ปัญหาเรื่องนี้โดยการส่งลูกเนี่ยไปเรียนด้วยเงินส่วนตัวของพ่อ นะคะ แล้วก็ การที่พ่อเนี่ย ส่งลูกไปเรียนด้วย เงินทองเหล่านี้เนี่ย เพราะพ่อเชื่อมั่นว่า พ่อเนี่ย มอบมรดกให้กับลูกอย่างเสมอกันทุกคน ไม่ว่าลูกคนนั้นจะ ฉลาดเฉลียวหรือว่า มีความรู้โดยทั่วไปแบบไม่ได้ฉลาดเฉลียวก็ตาม หรือ ถ้าพ่อมอบเงินทองไปเนี่ย มันอาจจะสูญหายได้ แต่ถ้าพ่อมอบวิชาความรู้ให้เจ้าไปศึกษาหาความรู้เนี่ย แม้ว่า อันตรายใดๆทำให้สูญเสีย แต่ลูกเนี่ยก็จะไม่มีทางสูญเสียความรู้นั้นได้ อันนี้คือสิ่งที่ รัชกาลที่ห้า ต้องการสื่อให้ลูกเห็นว่า เงินทองอ่ะเป็นของนอกกาย แต่ความรู้ที่ เราได้ศึกษาเล่าเรียนเนี่ย มันเป็นใบเปิดทางให้ว่า ในอนาคตลูกจะสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ นะคะ คำที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้ก็คือ ตึ๊ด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  ตีเตียนเนี่ยก็คือนักเรียนน่าจะรู้แล้ว คำนี้ลูก คำที่ มีปัญหากับพวกเราทุกคนเลยนะ ก็คือคำว่าเลือกฟั่น เลือกฟั่นในที่นี้เป็นภาษาเก่านะคะ ณ ปัจจุบันเราจะใช้คำว่าเลือกเฟ้นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะสุดแค่หน้านี้พอเนาะ อีกประการหนึ่งเล่า ถึงว่าเงินพระคลังข้างที่นั้นเอง ก็เป็นเงินส่วนหนึ่งของแผ่นดินเหมือนกัน เว้นแต่เป็นส่วนที่ยกให้แก่พ่อใช้สอย การในตัว มีทำการกุศลและสงเคราะห์บุตรภรรยาเป็นต้น เห็นว่าการสงเคราะห์ด้วยการเล่าเรียนนี้เป็นดีกว่าอย่างอื่นๆ จึงได้เอาเงินรายนี้ใช้เป็นการมีคุณต่อแผ่นดิน ที่ไม่แบ่งเงินแผ่นดินมาใช้ เป็นค่าเล่าเรียน ขึ้นอีกส่วนหนึ่ง และพ้นจากคำคัดค้านต่างๆ เพราะเหตุที่พ่อได้ใช้เงินส่วนที่พ่อเนี่ยได้ ใช้เอง นั้นออกให้เล่าเรียน ด้วยเงินรายนี้ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะแทรกแซงว่าควรใช้อย่างนั้นไม่ควรใช้อย่างนั้น ได้เลย อ่ะ หน้านี้นะคะ รัชกาลที่ห้าก็บอกว่าเนี่ยอีกประการหนึ่งนะที่พ่อใช้เงินพระคลังข้างที่เนี่ยก็เพราะว่าเงินพระคลังข้างที่เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของเงินแผ่นดิน จะบอกก่อนว่าเงินพระคลังข้างที่อะค่ะมันเป็นเหมือนกับ เงินเดือนที่พระมหากษัตริย์เนี่ยได้รับในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเพราะว่าเขาเปรียบว่าพระมหากษัตริย์ก็เปรียบเสมือนข้าราชการคนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ต้องได้รับเงินเดือนเนาะ อ่ะ โดยเงิน พระคลังข้างที่ในที่นี้เนี่ยมันเป็นเงินที่ใช้ส่วนตัวในครอบครัวก็คือมีการทำบุญบ้างใช้ดูแลลูกดูแลครอบครัวนะคะ พ่อก็เลยเอาเงินตรงนี้เนี่ย มา ให้ลูก เพื่อที่จะไม่ต้องเป็นภาระของเงินแผ่นดิน แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาด้วยที่ว่าแบบเอาเงินแผ่นดินมาใช้ แล้วก็ตัดคำคัดค้านคนอื่นๆไปได้นะคะ แต่ลูกต้องรำลึกเสมอนะ อันนี้มือมันไปโดน แต่ลูกต้องรำลึกเสมอนะ ว่าเงินเนี้ยก็เป็นเงินของแผ่นดินเหมือนกัน ลูกก็ต้องกลับมาตอบแทนแผ่นดินเหมือนกัน ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งจะได้ตัดคำคนว่าเนี่ยเงินเนี้ยควรใช้อย่างนั้น ไม่ควรใช้อย่างนั้น ก็คือไม่สามารถมีใครสอดปากได้เลยว่า เนี่ยคุณใช้เงินตรงนี้ในทางทำแบบนี้ไม่ถูกนะ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่ค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นเงินส่วนตัวเราอยากจะทำอะไรก็เรื่องของเราถูกไหมคะลูก นั่นแหละค่ะ โอเค วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งถัดไปนะคะ เราจะมาเริ่มต้นขึ้นเรื่องใหม่กัน เอ้ยไม่ใช่เรื่องใหม่ เอ่อ part หน้า part หน้าเป็นข้อสามนะ ขออภัยที่อาจจะอ่านแล้วแบบติดติดขัดขัดขออภัยที่รู้สึกสับสนกับตัวเองเหลือเกิน เพราะว่าไม่ได้จับมานานมากแล้วนะคะ โอเค มีอะไร มีคำถามสงสัยยังไงก็คุยกับครูได้เหมือนเดิมนะคะ ในเพจภาษาไทยอพยพมสามของเราเนาะ แล้วก็ในไลน์กลุ่มของเราเลย หรือจะติดต่อครูได้ที่เดิมนะคะ คือไม่ห้องธุรการก็อยู่ที่สแตนดาร์ดชั้นห้าห้องห้าห้าหนึ่งนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ